สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกับ Channel Kankan5315 ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวโมเดลดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ ก็ตัวพวกนี้นะคะก็ซื้อได้ตามร้านขายตุ๊กตุ่นทั่วไปเลยนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะอิโนสุเกะเนซุโกะเซนิสึแล้วก็ทันจิโร่และตัวสุดท้ายกิยูค่ะ ก็ กิยูนะคะเป็นเสาหลักใช้ปานวารี ทันจิโร่ก็ใช้ปานวารีเซนิสึปานสายฟ้าเนซุโกะน้องของทันจิโร่ส่วนอิโนสุเกะปานสัตว์ป่าค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นเข็มกลัด ทันจิโร่แล้วก็เนซุโกะแล้วก็มีกิยูด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น การ์ด ของซูยูริคานาโอะค่ะ การ์ดของอากาซึมะเซนิสึนะคะ แล้วก็การ์ดของโทมิโอกะกิยูนะคะ ก็ ตัวพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ ตัวตุ๊กตุ่นพวกนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่ร้านขายตุ๊กตุ่นทั่วไป นะคะ ส่วนเข็มกลัดพวกนี้เนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะคะ ตาม ร้านขายของกระจุกกระจิกเนี่ยน่าจะมีขายอยู่ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย